สวัสดีครับอยู่กับผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights สองนะครับผมตอนนี้ก็มาไล่ทำ dungeon ธาตุนะครับ dungeon ต่อไปนะครับที่จะลงจะทำคลิปให้ดูก็คือ ดันเจี้ยนธาตุแสงนะครับ ดันเจี้ยนธาตุแสงเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น dungeon ที่ง่ายที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดในทุก dungeon เลยนะครับ ใช้ตัวละครก็น้อยนะครับเขาเรียกว่าไงใช้ใช้ใช้ทรัพยากรน้อยเออแต่ได้ผลเยอะนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนเราต้องมีโคอี้นะครับ โคอี้เนี่ยเอามากันไฟช็อตนะครับ แล้วโคอี้เนี่ยสามารถใช้ skill เนี่ยล่างเนี่ยเพื่อลบฮิตของลบลบเกาะบอสได้สามฮิตนะครับ อ่ะถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวหลักของเรานะครับ ขาดไม่ได้เลยคือโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์เนี่ยมีลบถึงสิบฮิตด้วยกันนะครับสอง skill skill ปาไพ่เนี่ยเจ็ด skill หมวกเนี่ยสามนะครับผม อ่ะเนี่ยแหละใช้แค่สองตัวนี้ก็พอนะครับ มีแค่โจ๊กเกอร์กับโคอี้ก็พอนะครับ ส่วนตัวอื่นๆมาตัวอื่นๆนะครับ เราจะมีลีน่านะครับผมอ่ะลีน่าก็ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ มีอีวานนะครับอีวานก็แนะนำให้ใส่เซตบล็อกนะครับผม แต่ว่าใส่อันนี้ก็ได้นะครับอีอีวานผมอัพเต็มเลยนะครับ อัพเต็มสี่อันเลย เพราะว่าผมว่าอีวานเนี่ยได้ใช้แทบทุกคอนเทนต์นะ ผมเลยอัพ skill ให้อีวานเต็มเลยทุกช่องนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อด้วยลาเชลนะครับนี่ลาเชลผมก็ใส่เป็นบล็อกนะครับ พร้อมตีบวกเกาะด้วยนะ ผมแนะนำให้ตีบวกเกาะไว้ด้วยนะครับ นี่โจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์ก็ใส่เป็นเซตบล็อกเหมือนกันตีบวกเกาะนะครับบวกไปเก้าโคอี้นะครับโคอี้ก็บวกบวกเกาะแต่บวกสิบสองนะโคอี้มันตัวบางอ่ะมันบางแปลกๆนะมันบางกว่าโจ๊กเกอร์นะผมก็เลยเน้นเกาะให้โคอี้นิดนึงก็เลยเอาบวกสิบสองไปเลยนะครับ ส่วนพวกเวลสี่กับเวลสามนี่วันนี้ผมเฉลี่ยกันทำนะเพราะผมฟาร์มไม่ทันนะครับจะเอาอัศวินมาใช้เลยก็เสียดายของนะช่วงหลังๆเริ่มเสียดายแล้วเพราะว่ามันเริ่มหายากแล้วช่วงแรกมันแจกเยอะไงแจกอัศวินมาเยอะแล้ว แล้วเราก็แบบไม่ค่อยได้ฟาร์มไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องตีบวกเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ ประมาณนี้อ่ะจอง skill นะครับผมแน่นอนเราจะเริ่มต้นจากลาเชลก่อนนะครับ เนื่องจากลาเชลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลดพลังโจมตีของบอสลงก่อนเนาะหลังจากนั้นนะครับผมจะเอาโจ๊กเกอร์เนี่ยตีเกาะให้มันหายไปเจ็ดครั้งก่อนนะหลังจากนั้นก็แวะ heal พอแวะ heal เสร็จเราจะใช้หมวกโจ๊กเกอร์หรือว่า skill ล่างโคอี้ก็ได้นะครับอ่ะมันจะอยู่แค่นี้แหละวนๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอาจจะมี skill กลางโลกของอีวานมาใช้ในจังหวะที่เหมาะสมนะครับ ก็คือจังหวะที่ skill ทุกอย่างอาจจะหมดแล้วนะครับอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันไปเดี๋ยวเราไปดู ในดันเลยดีกว่านะครับผมว่าผ่านยังไงนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ จะตึงๆนิดนึงนะ เพราะเราใช้ตัวแค่ห้าดาวนะครับ นี่มาถึงลด Attack ก่อนเลย อ่าลด Attack เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้โจ๊กเกอร์นะครับปาไพ่ ลดเป็นเจ็ดฮิตนะครับอ่า แล้วก็แวะฮิวก่อนนะครับผมเอาลีน่าแวะฮิวซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวโจ๊กเกอร์จะตายซะก่อนนะ อ่าฮิวเสร็จปุ๊บ skill ต่อไปคือหมวกนะครับ แล้วก็โคอี้ นี่ skill หมวกนะครับ เป้งสามฮิตนะครับอ่ะแล้วก็โคอี้อีกสามฮิต ปึ๊บนี่ถ้ามันใช้ skill ใหญ่ไปแล้วก็สบายใจได้หน่อยนะครับ มันตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่าเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับอ่านี่ ลังเลนะครับ ระหว่างโล่กับ โจ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวผมดูเลือดแล้วน่าจะไหวนะ เอาโจ๊กเกอร์ตีไปเลยนะครับปึ๊บนะหลังจากนั้น จะยกโล่ก่อนนะครับ มันไม่เหมือนกับดันไฟ เพราะว่าดันไฟเนี่ยผมจะต้องใช้ลาเชลก่อน แต่ดันเนี้ยเรายกโล่ก่อนได้นะครับ อ่า นี่เรียบร้อย ปึ๊บ นี่ อ่า แล้วก็ใช้ skill ลาเชลเลยนะครับ มันเหลือแค่หกครั้งห้าครั้งแล้วนะครับ เราจะใช้ skill ลาเชลเลย เพราะว่าเราต้องการให้มันติดเผาไฟนะ เดี๋ยวมันทนไม่ไหว เดี๋ยวมันจะตายกันก่อนนะครับ โจ๊กเกอร์เราเดี้ยงไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ โจ๊กเกอร์เขาหมดหน้าที่เขาไปแล้ว นี่ครับ โอ้โห แม่งตีแรงเลยนะหลังๆ อ่ะ ถ้าฮิวได้ก็ฮิวก่อนนะครับ โคอี้ยังไม่ตายยังถือว่าดีอยู่นะครับ ถ้าโคอี้ตายเนี่ย พวกเนี้ยมีโอกาสติดไฟช็อตนะครับ พยายามไม่ทำให้โคอี้ถึกกว่าโจ๊กเกอร์นะ นี่ผมพยายามเริ่มใช้ skill ตีเลยครับ นี่ อ่า ปึ๊กปึ๊ก เปี้ยงชนไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดเผาไฟตายไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดันเจี้ยนแสง ผมว่าดันเจี้ยนแสงเนี่ยแหละ ง่ายสุดแล้วนะครับ ในมวลมนุษยชาติของดันเจี้ยนธาตุทั้งหมดนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมเดี๋ยว ไว้เจอกันกับธาตุดินธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ธาตุมืดนะครับ น่าจะเป็นวันต่อๆไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่า อ่า ผมจะต้องทำตัวละครตัวไหนไหมนะครับ ไม่งั้นอาจจะต้องกดกดหลุดสักร้อยแล้วก็ทำไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเพราะว่ามัน ยี่ห้ายี่สิบมันได้คุ้มอยู่นะมันได้สี่ห้าอันเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ ไปลงดันเนาะแล้วก็เอาไปย่อยเป็นขั้นกลาง ย่อยเป็นขั้นเล็กอะไรแบบนี้นะครับ มันคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าที่จะมานั่งเสียเวลาไปลงเนี่ยเห็นไหมระหว่างขั้นแปดขั้นเก้าเนี่ยเนี่ยห่างกันตั้งห้าอันนะครับผม อ่ะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันกับ คลิปต่อไปนะครับ มาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ